โอ้ บรรยากาศยามมื้อเช้าหมอกหนามากๆ เลย บรรยากาศแนวนี้ล่ะข้อยบ่สบายพี่น้องเนาะ ทำให้คนไม่สบายเด้นี่ โอ้ กิ่งไม้มันหัก หักใส่โกดังแม้ ท่อนใหญ่เบ้อเร่อเลยอยู่หลังคา โอ้ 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 เสียงกระรอกไล่กันสวดสวดพี่น้องเป็นพัน อีหลีอยู่ในป่านี่มันก็แม่นแหละเนาะ ร้องสนั่นหวั่นไหวเลยพี่น้องเอ้ย ยามมื้อเช้านี่นะ หมอกเยอะตอนเช้าน่ะ มาให้อาหารสัตว์ไง มาให้อาหารแมว โอ้ย ก็อันนั้น พุ้นน่ะแมวจรน่ะ เลี้ยงหมดเลย แมวจรก็เกือบ 20 ตัวแล้วเนี่ย เขาก็มาขอกินเนี่ย เด็กน้อยก็หกตัว แม่อีกเป็นเจ็ด อันนั้นเป็นแปด แล้วกลางวันมาอีกสามสี่ตัว กลางคืนอีกนะ ไม่ซ้ำหน้า แต่เราก็จำได้นะ มันจะมีสีแตกต่างกันด้วยไง แต่ไอ้ทำนี่ไม่เห็นมา 2 เดือนแล้วจะ 3 ได้มั้ง ก่อนที่เราจะกลับบ้านน่ะ ก่อนเราจะกลับไทยน่ะ เออ เห็นอยู่ พอหลังจากเรากลับไทยกลับมาไม่เห็นเลย คิดถึงมาก หมอกลงหนามากตอนเช้านะ อันนี้ตี 5 จะ 6 โมงแล้วล่ะ ตี 5 50 กว่าๆ กินอิ่มแล้วไม่ร้องลูกไม่ร้อง เอานมมาป้อน ทั้งนมทั้งข้าว ข้าวอ่อน เอาไอ้ข้าวกระป๋องน่ะ แมวอ่อนแมวน้อย เอ้า ฉันหลงถอดน้ำไหลบ่ เออ ถอดปลั๊กออกแล้วเนี่ย ลืมติ โอ้ย บานสะพรั่งเลย ไอ้ดอกวาสนานี่ ว่านเศรษฐีสันนี่ เออ มันจะบ่ได้เป็นเศรษฐีซะบ่ ใครอยากเป็นเศรษฐีก็ฉันนะสิ ฉันนะสิ พุ้นน่ะ โอ้ย งามสะพรั่งเลย เต็มไปหมดเลย น้ำพุไม่ได้เสียบปลั๊ก เดี๋ยวต้องไปเสียบปลั๊กกัน จ้าลูกจ๋าจ๋าจ๋า อย่าร้องเสียงดังนะ นกมันเยอะนะ นกบ้านเราเยอะนะ นกใหญ่เห็นไหมนกฮูกมันร้องอยู่ นกฮูกก็เยอะมากเลยนะ อันตรายกับสัตว์น้อยน่ะ ไอสัตว์แมวน่ะ ไม่ร้องนะคะลูกไม่ร้องนะ อยู่กับแม่อยู่แต่เขาก็ร้องของเขานั่นแหละตามภาษา แต่มันจะมีตัวหนึ่งที่เขามีระบบขับถ่ายไม่ปกตินะ ไปเอาพาไปหาหมอแล้วเขาก็บอกว่า มันเป็นพันธุ์ของมันนะพี่น้องมันเป็นพันธุ์ของมันที่ว่าแมวขายาวด้านหลัง และทีนี้เป็นหางกุดด้วยเขาจะมีปัญหาเรื่องการขับถ่าย งวดที่แล้วเหมือนกันชุดที่แล้วมีอยู่4ตัวเนาะแล้วเอาเข้าไปเลี้ยง ทุกวันนี้ก็ ตัวนั้นอ่ะก็ ค่อนข้างจะมีปัญหาอยู่ก็ผอมกว่าเพื่อนอยู่นะ ส่วนมากแล้วปัญหาของแมวหางกุดก็คือนี่แหละ ระบบขับถ่ายระบบลำไส้เขาก้นเขาน่ะ ขาเขาจะยาวกว่าขาหลังขาหลังสองขาน่ะจะยาวกว่าขาหน้า อันนี้พันธุ์นี้มันมาจากเกาะอะไรก็มูที่อยู่ทางฝรั่งเศสน่ะพี่น้อง เขาน่าจะแบบ คล้ายๆว่าไอ้พื้นเพเขานะเล่าฟาร์มให้ฟัง นั่นแหละ มาจากเกาะอะไรสักอย่างนี่แหละไป search หาดู <coughs> และทีนี้เขาน่าจะนำเข้าหรืออะไรและทีนี้ มันเยอะเนาะแพร่พันธุ์มันน่าจะหลุดจะอะไรมานะมั้งหรือว่าเขาปล่อยระบบปลดระบบแล้วทีนี้มันก็แพร่พันธุ์มาเนาะอันนี้เราหาข้อมูลตามไอ้ search หาตาม Google นะพี่น้องเนาะ แต่พูดถึงอดีตให้ฟังว่า เขามาได้ยังไงอะไรประมาณนี้ น่ามีคนนั่นแหละนำมายังไม่เอาตัวนึงนะโอ้ขอประทานอภัยนะ เพราะว่าหมอกลงแล้วมันรู้สึกไม่สบายไง โอ้อะไรนะดูสิ มันเป็นละอองฝนด้วยพี่น้อง ละอองฝนเล็กๆโปรยๆมาทำให้ไม่สบายนะแบบนี้เนาะ บรรยากาศแบบนี้ จะตามเรามานะสิตามเสียงเรามานะ ไม่มานะคะลูกไม่มานะคะ นะแมวจรตัวนั้น ไม่มากินตรงนี้กับเขาล่ะลูก ถ้ามีแมวน้อยเขาไม่มาตอนนั้นอ่ะ เขาก็จะกินตรงนั้นเราให้เขาตรงนั้นไง ทุกวันเขาก็มากินนี่เลยเอาอย่าด่าลูกเด้อ เอา นี่บอกไรขอประทานอภัยด้วยพี่น้องเด้อขั้น น่าจะเป็นละอองฝนด้วยไง ฉันก็ถือโอกาสไอ้ ฉันก็ถือโอกาสเดิน ตอนเช้าๆนะฉันก็เดินนะให้อาหารสัตว์แล้วฉันก็เดินตามฉันแล้วก็เดินนู่น ไปหน้าบ้านฉันก็เดินไปคนเดียวจนถึงนู่น ไม่ถึงหน้าบ้านเท่าไหร่หรอกไม่ถึงถนนหรอกแต่ว่า ไปประมาณ นี่โอ้ไปแล้วเว้ยไปแล้ว โอ้ไปเยอะๆ ไปแล้วเหรอจ๊ะ กินอิ่มแล้วก็ไปเห็นไหม หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่น ขอให้มาเถอะฉันเลี้ยงตลอดนั่นแหละฉันให้กินเจอตอนไหนให้กินตอนนั้นเนี่ย มาหาตอนเที่ยงฉันก็ให้กินเพราะฉันน่ะ ตะเวนหาออก บ้านตลอดเวลาไง อยู่บ้านสัก 2-3 ชั่วโมง2 ชั่วโมง ลูกหมาฉันก็อยากออกบ้านทีเนี้ยฉันก็ต้องพาเขาออกบ้าน พอออกบ้านเสร็จแล้วตัวฉันเองน่ะ อยู่ในบ้านก็เบื่อถ้าทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ย ฉันก็จะเดินเข้าป่าใช่ละอะไม่หน้าบ้านก็หลังบ้านแหละงานมันเยอะแต่ทำไม่ไหวก็ไม่ต้องทำอะนะ <laughs> ทยอยทำวันไหนขยันก็ทำ เพราะว่าป่ามันรกมากเห็นไหมล่ะสองฝั่งนี่เนาะ ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา ไปจนถึงถนนใหญ่นั่นฉันก็ ไม่ไหว ไม่มีเงินจ้างคนเนาะไถออกให้หมด สัตว์เยอะเลยนะ ถ้าเราไม่ไถอย่างนี้สัตว์ก็มา ถึงไถมันก็มาไอ้พวกกวางน่ะ มาตามภาษามัน เพราะมันอยู่กับป่าเนาะ โอ้ยเห็ดอิหยังละเพ้อเวอร์อยู่นี่ เพ้อเวอร์เพ้อเวอร์เพ้อเวอร์โอ้ยเห็ดอันนั้นอีกแล้วว้ายผุนผุนขึ้นบักหลายหนึ่งเห็ดนั่นแหละนาลาหยังน่ะ พุดาพุดาพุดา เออจนอันเฒ่ามันเกิดดีดีแล้วมันเคยเกิดตรงไหนมันก็เกิดได้จนมาเฒ่ามึงนะ เบิ่งอันนั้นอีกดอกหนึ่ง เออนี่ดอกนี่ก็งามเด้ นี่เห็นบ่ นี่นะ หน้ามันจะเขียวๆนะพี่น้อง เขาเห็ดอีหยังเนาะ